บริษัทเอกชนสามารถดิวตรงกับนายจ้างอิสราเอลโดยไม่ผ่านล่ามบริษัทจัดหางานอิสราเอลจริงหรือไม่ ใครอยากทราบคำตอบในเรื่องนี้เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ จากการที่ทาง ที ซี Thailand นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ ได้ระงับการเดินทางนะครับไปทำงานที่อิสราเอลทำให้ผู้สมัครรุ่นที่ สิบเจ็ด นะครับ ที่รอคิวบินไปทำงานที่อิสราเอลทั้งหมดตอนนี้ถูกระงับการเดินทางนะครับ โดยไม่มีกำหนดด้วยนะครับว่าจะสามารถจัดส่งแรงงานไปได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าถามว่าเขายกเลิกการจัดส่งไหมเขาไม่ยกเลิกนะครับ เพราะจริงๆตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานก็รอทางกระทรวงต่างประเทศโดยผ่าน สถานทูตที่อิสราเอลนะครับ ที่ รอเขาแจ้งนะครับว่าเมื่อไหร่จะอนุญาตให้แรงงานไทยนะครับ ไปทำงานในพื้นที่ที่ปลอดภัยได้นะครับ ก็คือทางสถานทูตต้องแจ้งว่ามี พื้นที่ไหนบ้างนะครับ ที่แรงงานไทยสามารถไปทำงานที่อิสราเอลโดยมีความปลอดภัยนะครับ แต่เหตุการณ์มันไม่ค่อยดีนี่สิครับ พอล่าสุดมีการ โจมตีเนาะครับ มาทาง ตอนเหนือของอิสราเอลนะครับ ชายแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนเนาะ แล้วมีคนไทยบาดเจ็บด้วย ตอนแรกมีข่าวถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็โอเค ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ แค่บาดเจ็บ ก็โอกาสที่เขาจะมายืนยันนะครับ พื้นที่เพื่อให้แรงงานไทย ไปทำงานที่อิสราเอลนะผมว่ามันน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับหมดหวังเนาะ แต่มันน้อยลงอย่างที่ว่าก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับ ว่าเมื่อไหร่เขาจะแจ้งพื้นที่ความปลอดภัยให้กับกระทรวงแรงงานเพื่อจะได้อนุญาตนะครับ ให้แรงงานภาคเกษตรไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับ พอ ทางรัฐบาลไทยระงับการเดินทางนะครับ ก็มีบริษัทเอกชนนะครับ พยายามดิ้นรนที่จะเป็นตัวกลางในการจะส่งแรงงานไปทำงานที่อิสราเอล จริงๆแล้ว มันจะมีขบวนการอยู่ซึ่งเรียกว่าบริษัทจัดหางานอิสราเอลนะครับ ต้องแยกกันนะระหว่างบริษัทเอกชนที่อยู่ในไทยนะครับ กับบริษัทจัดหางานอิสราเอลนะครับ ในบริษัทจัดหางานอิสราเอลนะครับ ที่อยู่ประเทศอิสราเอลเขาจะมีล่ามที่เป็นคนไทยอยู่ และทีนี้ทางล่ามก็ ทำกระบวนการในการที่จะหาคนนะครับ เพื่อไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ เขาก็จะติดต่อกับคนไทยโดยตรงเลยนะครับ โดยโดยปกตินะครับจะต้องเป็นคนเก่านะครับที่เคยไปทำงานที่อิสราเอลมาแล้วนะครับ แต่ในรอบ สองถึงสาม เดือนนะครับที่ผ่านมานะก็มีการเปิดรับคนที่ไม่เคยไปนะครับก็เข้าใจได้อยู่ว่ามันเกิดเหตุการณ์สงครามและมันหาคนได้ยากนะครับ แล้วทางรัฐบาลอิสราเอลก็ ยอมที่จะ ให้นะครับล่ามนะพาคนใหม่ ไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับปกติเขาจะไม่ยอมนะมันต้องผ่านกระบวนการของ ที ซี Thailand ถ้าถามว่าไปกับล่ามผิดกฎหมายไหม ในแง่ของอรัฐบาลไทยผิดครับในแง่ของประเทศไทยผิดครับเพราะจริงๆแล้วต่อให้คุณได้สัญญาจ้างได้วีซ่าการทำงาน คุณต้องนำเอกสารเหล่านั้นนะครับมาให้ทางกรมการจัดหางานหรือสำนักงานจัดหางานใกล้บ้านของคุณตรวจสอบนะครับแล้วก็รับแจ้งนะครับแล้วก็อนุญาตให้คุณ ไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่ถูกต้องนะแต่อย่างที่บอกนะครับพอเขาระงับการเดินทางเนี่ยเขาระงับทุกประเภทการเดินทางเลยไม่ว่าจะ เป็นกรณีแจ้งเดินทางด้วยตัวเองหรือกรณี ที ซี Thailand เป็นผู้จัดส่งหรือทางบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับบริษัทจัดหางานก็จะมีงานช่างเชื่อมช่างประกอบช่างไฟฟ้าพวกนี้โดนระงับเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ไปทำงานเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่ามันผิดกฎหมายที่อิสราเอลไหมไม่ผิดนะครับทางอิสราเอลก็มีการขอวีซ่าการทำงานที่ถูกต้องนะครับพอคุณไปถึงที่อิสราเอลก็สามารถเข้าประเทศเขาได้แล้วก็ไปทำงานได้แต่ปัญหาก็คือมันจะไปทำงานที่ไหนอันอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องน่าคิดนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอไม่ผ่านทางรัฐบาลไทยเนี่ยมันก็อาจจะถูกส่งไปในเขตที่สุ่มเสี่ยงอันตรายในเขตชายแดนนะครับไม่ว่าจะเขต ฉนวนกาซาหรือว่าเขตทางภาคเหนือของอิสราเอลที่ติดกับเลบานอนนะครับแล้วในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับทางล่ามบริษัทจัดหางานอิสราเอล ก็ได้แจ้งนะครับว่าเขาไม่รับคนใหม่นะก็คือไม่รู้ว่ามันเกิดกระบวนการอะไรนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นรัฐบาลอิสราเอลนะครับเจอปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดผมเคยทำคลิปอธิบายเรื่องนี้แล้วนะครับว่าสาเหตุที่ล่ามไม่รับคนใหม่น่าจะเพราะอะไรนะครับแต่หลักๆก็คือทางรัฐบาลอิสราเอลคงสั่งห้ามนะครับ แล้วกรณีคนเก่าก็เหมือนจะมีเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการไปกับล่ามก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับในช่วงหลังนี้ คนที่อยากไปก็เลยดิ้นรนเนี่ยครับที่จะหาเอ๊ะมีใครสามารถจะพาไปทำงานที่อิสราเอลได้ไหมอ่าก็ ก็เกิดนะครับบริษัทเอกชนนะครับ ที่เป็นลักษณะ เท่าที่ผมเห็นข้อมูลนะเป็นลักษณะ เป็น บริษัททัวร์นะครับนำเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับ เขาก็ บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนนะครับ ที่สามารถดีลตรงกับนายจ้างอิสราเอลได้นะครับโดย ไม่ต้องผ่านล่ามนะครับสีใดๆทั้งสิ้นนะครับเขามีอำนาจเต็มในการดีลตรงกับนายจ้างแล้วสามารถที่จะไปขอวีซ่า กับทาง รัฐบาลอิสราเอลนะแต่นี้มีบริษัท พาเที่ยวแล้วกันนะครับ ก็พยายามบอกว่าดีลตรงได้นะครับค่าใช้จ่ายก็ตกอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยที่เขาจะเก็บเป็นสองงวดนะงวดแรกก็คือวันเซ็นสัญญา จ่ายค่าประกันวีซ่า สองหมื่นห้าพัน ให้กับนายจ้างใหม่นะครับ ก็อันนี้ยังงงอยู่เลยนะครับว่าว่าวีซ่ายังไม่ออกเลยเก็บเงินก่อนเลยเอานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้น่ากลัวนะพอเงินที่ได้มาเนี่ยเขาอาจจะหายเข้ากลีบเมฆเลยก็ได้นะครับไม่มีเราไม่เห็นหลักฐานอะไรสักอย่างเลยนะครับจู่ๆเก็บเงินเราไป สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นค่าประกันนะครับ แล้วจากนั้นพอรอวีซ่าออก สองถึงสาม อาทิตย์ค่อยจ่ายอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทที่เหลือนะแล้วมีบางบริษัทนะครับก็พยายามลดว่าตัวเองเหลือ แสนห้าหมื่น นะครับสามารถตรวจโรครอบแรกในวันที่สิบแปดมีนาที่จะถึงนี้เลยแล้วก็รับสิบท่านเท่านั้นนะพยายามจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันรับจำกัดนะต้องรีบไปติดต่อหากเราช้านะครับตัดสินใจคิดนานกลัวนั่นกลัวนี่ก็ไม่ต้องไปนะครับเขาพยายามจะบีบให้เรารู้สึกอย่างนั้นนะครับแล้วเราก็ต้องรีบใจขอเตือนนะครับว่ามันไม่มีช่องทางนี้นะครับการที่จะไปทำงานที่อิสราเอลนะครับโดยเฉพาะงานภาคเกษตรต้องผ่านบริษัทจัดหางานอิสราเอลนะครับจะมีทั้งหมดสิบสองบริษัทด้วยกันนะครับ โดยทั้งสิบสองบริษัทรัฐบาลอิสราเอลรับรองนะครับว่าเป็นบริษัทจัดหางาน อิสราเอลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับจะไม่มีบริษัทเอกชนจากไทยนะครับติดต่อดีลตรงกับนายจ้างได้ไม่มีนะครับอันนี้ผมยืนยันนะครับใครแอบอ้างว่าสามารถดีลตรงได้อันนั้นกำลังจะหลอกลวงเราแล้วนะครับบริษัทจัดหางานทั้งสิบสองบริษัทก็รายชื่อตามนี้นะครับก็ทุกคนก็ อ่านเอาเองนะ เบอร์โทรที่เห็นอยู่จะเป็นเบอร์โทรของทาง อิสราเอลนะครับ จะผ่านล่ามสีต่างๆนะครับจะสังเกตว่าเขาจะแบ่งล่ามเป็นสีนะครับบริษัท ต่างๆก็จะมีสีของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวสีส้มสีเหลืองทองสีเหลืองสีฟ้าสีแดงสีม่วงชมพูอ่อนน้ำเงินชมพูเข้มนะครับแล้วก็เขียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นเบอร์โทรที่สามารถติดต่อล่ามอิสราเอลได้นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกนะว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนไปทำงานที่อิสราเอลผ่านล่ามนะครับ เพราะช่วงนี้กระทรวงแรงงานระงับการเดินทางทุกช่องทางนะครับ ต่อให้คุณมีเอกสารสัญญาจ้างมีวีซ่าการทำงานนะครับ ก็ไม่สามารถไปแจ้งการเดินทางที่สำนักงานจัดหางานได้นะครับ ต้องให้เขานะครับอนุญาตนะครับ รับแจ้งการเดินทางไปทำงานอิสราเอลก่อนนะครับ คุณถึงจะติดต่อล่ามแล้วก็สามารถไปทำงานแบบถูกกฎหมายได้นะครับ สรุปนะครับ การไปทำงานที่อิสราเอลตอนนี้ถูกระงับการเดินทางนะครับ ไม่สามารถไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายได้ การติดต่อผ่านล่ามนะครับ ในอนาคตหากคุณสามารถแจ้งการเดินทางได้ คุณก็สามารถที่จะติดต่อผ่านล่าม เพื่อจะไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายทั้งฝั่งไทยทางฝั่งอิสราเอลได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่คุณติดต่อผ่านล่ามแล้วคุณบินตรงไปเลยโดยไม่แจ้งกรมนะครับ คุณก็จะมีความเสี่ยงในแง่ของการที่อาจจะไปทำในพื้นที่ที่มันมี ความเสี่ยงอันตรายนะครับ หรือเขตชายแดนนะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านคิดให้ดีนะครับ ก่อนที่จะบินตรงไปเนาะ ในอนาคตทางกระทรวงต่างประเทศเขาอาจจะระงับเดินทางในช่องทางนี้ก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วทางกระทรวงต่างประเทศก็มีอำนาจเต็มในการที่จะระงับสายการบินไม่ให้แรงงานบินไปที่อิสราเอลได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เขาก็ไม่ได้ระงับนะครับ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนระวังด้วยนะครับ กรณีนะครับติดต่อกับคนที่ไม่ใช่ล่ามนะครับ คนที่มาแอบอ้างว่าตัวเองเป็นบริษัทเอกชน อ่า เป็นบุคคลนะครับ อ่า ที่สามารถดิวตรงกับทางนายจ้างอิสราเอลได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่มีนะครับ พวกนี้เป็นพวกแอบอ้างทั้งนั้นนะครับ ไม่สามารถทำการได้ การที่จะดีลตรงกับนายจ้างต้องผ่านบริษัทจัดหางานเอกชน อ่า สิบสอง บริษัทนะครับ สิบสอง สี่เท่านั้นนะครับ นอกนั้นคือหลอกลวงนะครับ เสียเงินแน่นอนนะครับ อ่า ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้หันไปประเทศอื่นเลยครับ ประเทศนี้ปัญหาเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ยิงกัน เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นนะครับ หันไปเกาหลีนะครับ หันไปทางญี่ปุ่นนะครับ ทางไต้หวัน หันไปประเทศพวกนั้นดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ต่อสู้ ผ่านอุปสรรคในการที่ เผชิญวิกฤตนะครับ ในงานอิสราเอลนะครับ หลายท่านก็ตกงานกันนะ ผมเข้าใจนะครับ ยังไงก็ต้อง สู้นะครับ แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ